อ่ะตอนนี้มาถึงที่รับ bib นะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยภูนะครับ ตอนนี้ได้เบอร์ bib มาแล้วนะครับ ปีนี้ลง สิบสาม เค เหมือนเดิมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ด้านในงานนะครับจะมีร้านขายรองเท้า ถุงเท้านะครับ แล้วก็มีกางเกง อ c เซสซอรี่ในการใช้ในการวิ่งนะครับ แล้วก็มีรับสมัครของแป้งยาวนะครับ น่าจะเป็นงานวิ่งหรืองานหนึ่งครับ ก็จะมี สามสิบสาม กิโลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรบ้างข้างในอ่ะบริเวณนี้จะเป็นจุดสตาร์ทและ finish นะครับนี่ครับก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับเราก็จะวิ่งออกไปกันด้านนี้ ตรงออกไปนะครับ แล้วก็ตรงออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีออกไปทางโน้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปีนี้พิเศษคือมีระยะ ยี่สิบห้า กิโลนะครับนี่เดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น หก สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็มี สาม กิโลนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ปีนี้จะมีแบบใส่ชุดแฟนซีด้วยนะครับ รางวัลนะครับ ประมาณ ยี่สิบ รางวัลนะ ได้ข่าวมานะครับ ก็เดี๋ยวน้องดีๆลงด้วยนะครับ มีคุณย่าลงด้วยนะครับ ประมาณนี้
เป็นภาษาไทยนะครับแจ้ง
ฮัลโหล นี่เราอยู่กันที่แปดริ้วนะคะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยฟูเรามีอะไรนะ
เรามีงานวิ่ง
มี เรามีงานวิ่ง
ใช่ครับ
วันนี้เราลง
ก็เขาเขาตาจี๊ดคอสคันที่นะครับตอนนี้เราลงกันที่ สิบสาม กิโลนะครับ ดีๆลงกันที่
พี่ลงกี่กิโลคะ
สามกิโลนะครับ
สามกิโล
พี่ดีประกวดชุดแฟนซีด้วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูชุดแฟนซีพี่ดีๆกันนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เรากลับไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับ
บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน
สามอันนี้ตรงกลางครับตรงกลาง เอ็มหกสี่ครับ ไปที่สี่ป่ะสามหรือสี่สี่นะโอเค
เอหกสิบค่ะ
เอาตกลงต้องปรบมือต้อนรับเป็นทีหน่อยครับ
ครับก็ขอต้อนรับสู่การวิ่งเขาตาจี๊ดนะครับ ระยะที่เห็นอยู่นี่คือระยะสามกิโลนะครับก็มีน้องดีๆกับ คุณแม่ผมนะครับในการลงนะครับน้องดีๆจะใส่ชุดแฟนซีเหมือนที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ นะครับก็ปล่อยตัวจากโรงเรียนบ้านห้วยภูนะครับตอนเช้าๆนะครับ อันนี้เรามาลงให้ดูก่อนนะครับเป็นระยะที่ปล่อยสุดท้ายนะครับก็ เป็นการเดินวิ่งเบาๆนะครับ ชมวิวทิวทัศน์นะครับยามเช้านะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานกับใครหลายๆคนด้วยนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นชุดแฟนซีของน้องดีๆนะครับ นะครับเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับน้องดีๆก็ได้ ใส่ชุดแฟนซีชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ได้รับรางวัลนะครับ ชุดประจำจังหวัดนะครับ นะครับถือว่าสวยงามมากๆครับก็เป็นอะไรที่น้องดีๆเพลิดเพลินมากๆนะครับเดินนะครับได้โชว์ชุดนะครับแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับก็มีพี่ดาวคอยตามถ่ายให้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายเองนะครับเพราะว่าต้องเข้าไปวิ่งเหมือนกันนะครับในระยะต่อไปที่จะปล่อยตัวนะครับของผมนะครับ นี่ครับก็เดินอันนี้คุณแม่ครับวิ่งย้อนกลับมาแล้วครับไวมากครับสามกิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องดีๆ กับคุณน้าครับน้านวลนะครับเดินด้วยกันนะครับอ่ะถึงผมแล้วกลับมามีแอนนะครับ
ออกจากจุดสตาร์ทแล้วนะคะ อีกสิบสามกิโลเจอกัน หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลแล้วค่ะ
มาครับมา จะสองโลแล้วไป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  จับเวลาระยะหลุดไปตอนที่สองกิโลครับต้องจับใหม่ โอ้โห ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปถึงข้างบนให้ดูวิว
สองกิโล แล้วอีกสิบเอ็ดกิโล สามกิโล กิโลที่สี่ค่ะเริ่มวิ่งขึ้นละ ห้ากิโลตอนนี้เราวิ่งอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ห้ากิโล หก หกกิโลแล้ว สวนอินทผลัมค่ะ
อ้าวอันนี้ขึ้นเขาแล้วนะครับทางเนินชันมาก ลุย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 ค่อยๆไปโอ้ สุดยอดครับ ต้องผ่อนเลย แต่สู้ ทำให้เวลาแป๊บหนึ่ง วันนี้อาจจะถ่ายไม่หมดนะครับอาจจะไปดูของแอนต่อเดี๋ยวผมลงแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับนี่กำลังทางลงกันละ อ่ะโอเค ไปต่อดีกว่า
เจ็ดแล้วเจ็ดกิโลแล้ว เพื่อนวิ่งกลับกันแล้วนะ ไม่ติด พี่ดอน สู้ๆ ชัวร์ค่ะตะจีด มีที่สุด ข้าวต้มสักหน่อย เพราะว่าข้าวต้มอร่อย บ๊ายบายค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ แปดกิโลแล้ว แปดกิโลแล้ว สู้ๆ
จุดนี้จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็เกลือแร่ แตงโมข้าวต้มมัด
กระจกจ้า จะบอกว่า downhill โคตรมันเลยอ่ะ ยังไม่หยุด down เลยอ่ะ ลงเรื่อยๆ สุดยอด downhill เก้ากิโลแล้ว สู้
ต้องขอบคุณทางพี่เอกด้วยครับ ครับ ขอบคุณรัญญาครับขอบคุณโรงเรียนบ้านห้วยภูครับ มีให้ด้วยแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนครับ อำเภอพนมสารคามด้วย และทุกท่านครับ <laughs> สู้ๆครับ เออ
สิบกิโลแล้ว เหลืออีกสิบสามกิโลสู้ อีกสามกิโลพอดี สิบเอ็ดกิโลแล้ว อีกสองโลตู้
สวัสดีครับ อ่ะสิบสองกิโลผ่านไปครับ แล้วก็กิโลสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวค่อยๆไปครับ กิโลสุดท้าย อ่ะ ขอผ่อนสักนิดนึงก่อน <laughs> ไปเดี๋ยวไปกันต่อครับโลสุดท้าย ไปแล้วครับกำลังจะเข้าเส้นชัย
ครับ อันนี้ก็เป็นภาพเข้าเส้นชัยของแต่ละคนนะครับ อันนี้น้องดีๆกับน้านวลนะครับ เข้ามาก่อนนะครับ ระยะ สามกิโลนะครับ นี่นะครับ ทุกคนยิ้มดีใจกันมากที่เข้าเส้นชัยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นผมครับ วิ่งเข้ามาในระยะ สิบสามกิโลนะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มามิแอนนะครับ สิบสามกิโลนะครับ เรียบร้อยทุกคนครับ
เข้า
สำหรับระยะสิบสามกิโลกับระยะ
เรียบร้อยครับหนึ่งชั่วโมง
ยี่สิบห้า กิโลรับเสื้อ finisher ด้วยนะคะ
ยี่สิบกว่า
เข้าเลยครับเข้าเส้นชัยเลยครับครับ
ครับ ส่วนนี้น้องดีๆได้รางวัลชุดแฟนซีนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปหมู่กับทุกคนที่ใส่ชุดแฟนซีมาวิ่งนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ
ที่เทศบาลวังเย็นนะครับอำเภอแปลง้ยาว
เย วิ่งจบแล้วนะคะ
นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับห่างจากจุดโรงเรียนตรงนี้ไปประมาณ
พี่ดีได้รางวัลแฟนซีด้วย
ยี่สิบกิโลนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลประมาณนี้ไม่ไกลครับนะปีนี้
เย้
ครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับน้องดีๆเป็นไงงานวิ่งนี้ชุดแฟนซี
สนุกดีค่ะ เดินชิลมาก แทบไม่ได้วิ่งเลย
อ่าครับน้องดีๆบอกเดินชิลมากนะครับก็ปีหน้าพวกเราอาจจะได้มาลงอีกนะครับแล้วก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับปีนี้เป็นปีแรกที่มีวิ่ง ยี่สิบห้า เค นะครับก็ทุกคนวิ่งด้วยความสนุกสนานนะครับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราด้วยจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ